นี่ก็เป็นบริเวณลานจอดรถเขาตลาดน้ำลำพญานะครับซึ่ง ขนาดว่ามาแต่เช้านะครับตอนนี้ประมาณ แปดเก้าโมงนะครับเรียกว่า ลานจอดรถเขานี่กว้างขวางครับรถเต็มและคนน่าจะเยอะอยู่วันนี้ครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะครับ สวัสดีครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็พามาเที่ยวนะครับตลาดน้ำนะครับเรียกว่าตลาดประชารัฐครับตลาดต้องชม ตลาดน้ำลำพญานะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลกรุงเทพครับด้านในมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เส้นทางนี้ก็เป็นทางที่จะเดินเข้าสู่ตลาดนะครับด้านล่างของตลาดน้ำเนี่ยครับเขาก็จะเป็นแพนะครับยื่นลงไปในน้ำแล้วก็เรียกว่ามีเน้นไปทางของกินแหละครับที่นี่ ก็ สำหรับแฟนๆมิสเตอร์ชลนะครับที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนเที่ยว วันเวลาเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาสั้นๆนะครับก็ที่นี่เลยครับ เขามีตลาดน้ำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ถือว่า ตอนนี้ขนาดยังไม่ เวลาไม่เท่าไหร่นะครับก็เรียกว่า มีคนเข้ามาแน่นแล้วนะเรือท่านนะครับก็เป็นมุมที่เอ่อ เขานั่งเรือมาขายของกัน เหมือนตลาดน้ำทั่วๆไปฮะแต่อันนี้เป็นตลาดน้ำของจริงนะครับโดยมากเนี่ย ตลาดน้ำที่ดังๆอย่างแถวๆ เอ่อขออนุญาตไม่เอ่ยถึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจัดฉาก มีนายทุนแล้วก็เอา เอ่อแม่ค้ามาลงเรือขายของนะถึงตกเย็นก็จะ เอ่อเช็คยอดกันนะแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับที่นี่ก็คือเป็นร้านรวงที่เขามีชื่อแล้วก็มาออกร้านออกรวงกันจริงๆนะครับก็ค้าขายกันจริงๆนะครับไม่ได้เป็นการจัดฉากหลอกฝรั่ง ครับก็เป็น เอ่อ กุ้งเผานะครับซึ่งทำมานครปฐมนี่ครับเป็นดินแดนแห่งกุ้งนะครับเป็นแหล่งผลิตกุ้งใหญ่อำเภอกำแพงแสนทั้งอำเภอเนี่ยต้องมากินกุ้งที่นี่ครับกินสดๆ ที่เขาบอกกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำครับจริงๆมันคือกุ้งเลี้ยงทั้งนั้น สำหรับแม่น้ำท่าจีนครับก็เป็นอะไรที่มีฝูงปลาชุกชุมครับบริเวณใต้แพนี้ ก็มีปลา ธรรมชาตินะครับเป็นพวกปลาสวายปลาตะเพียนสารพัดปลาแหละครับมาออกันอยู่ที่นี่ใครติดอาหารมาอาหารเม็ดจะเอาใส่รถมาเที่ยวมาโยนให้กินก็เป็นบุญนะครับถือว่าเป็นการทำบุญ บอกว่า เอ่อมันมีอาหารการกินน่ารับประทานที่นี่นะครับก็คือไอ้พวกนี้ฮะ ซื้อมาก็นั่งกินนั่งทานกันได้เลยมีทุกอย่าง เป็นร้านหมูสะเต๊ะเนื้อย่างโดยไม่ใช้ถ่านแล้วนะครับก็ย่างกันแบบนี้เลยเขาบอกว่าไม่อร่อยนี่ยินดีคืนเงินนะครับดูร้าน เอ่อมีดารงดารามากินกันเยอะแยะมากมายไก่กองนะเขาบอกว่าอร่อยแล้วบอกต่อนะครับถ้าไม่อร่อยนี่ยินดีคืนเงินเขาว่าอย่างนั้นนะ ย่างนครปฐม ย่างนครปฐม เออ เด็ดจริงๆครับไม่ใช่ของปลอม ก็นอกจากแนวแพที่ผมพาเดินนะครับ บริเวณชายริมฝั่งริมตลิ่งนะครับเขาก็จะเป็น ตลาด อยู่ด้านบนก็มีนะครับซึ่งว่าพื้นที่ตลาดเนี่ยเขากว้างมากนะก็ถือว่า น่ามาเที่ยวน่ามาชมแหละครับ ก็เป็น ไอปลาปลาคงทอดน้ำปลานะครับแล้วเขาก็ ทำไว้พร้อมกินพร้อมทานแหละครับ ก็ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันนี่ก็เรียกว่าครับกินหอยนางรมนะครับก็เรียกว่ายำกันเห็นๆทำกันสดสด เต้าหู้ขายยังไงครับป้า กล่องละสี่สิบเอาหนึ่งกล่องครับ โอ้เอาได้แล้วครับขอบคุณมาก พอเราเอาตังค์ใส่ไปในนี้เลยใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ สำหรับโซนนี้ครับก็เป็นโซนที่ ถ้าซื้อของกินมาแล้วก็มานั่งจับจองกินได้ครับเป็นที่นั่งส่วนรวม ก็ วันนี้มิสเตอร์ชลก็ได้เต้าหู้มานะครับก็จะมานั่งกินแบบชิวๆแหละ ในบริเวณนี้นะครับก็มีบริการ ล่องเรือนะครับไปไหว้พระ แล้วก็นั่งทานอาหารไปบนเรือเลย นะครับก็ จะมีเรือมารับ ออกเต็มก็ออกเต็มก็ออกครับ นี่ครับท่าเรือจะอยู่ตรงนี้ครับ ครับสำหรับโซนนี้ก็เป็นพวกผลไม้นะครับก็เรียกว่า เรียกว่าทั้งตลอดแนวนี่ผลไม้น่ากินน่ากินทั้งนั้นแหละครับดีโอ้โห บนนี้เป็นตลาดบริเวณบนฝั่งนะครับซึ่งก็ มี ร้านรวงเรียกว่า จับจ่ายใช้สอยกันมีเงินมาเท่าไหร่นี่ครับ มีปัญญาจับจ่ายใช้สอยก็ ไม่พอแล้วครับตลาดเขาใหญ่จริงๆ มีทุกอย่างจริงๆนะครับนี่ ตกหอมกระเทียมนะ ก็มีนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้มิสเตอร์ชลนะครับก็พามาเที่ยวตลาดน้ำนะครับก็พอหอมปากหอมคอ เรียกว่าเดินจนเหงื่อแตกครับตลาดกว้างขวางจริงๆนะครับก็ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับก็ก่อนที่จะจากกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมิสเตอร์ชลด้วยก็ เป็นการพักผ่อนคั่นเวลานะครับทำกล้วยไม้ในทั้งสัปดาห์ก็ถือว่ารีแลกซ์ครับวันนี้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ